วัสดีค่ะ วันนี้แวะมารีวิวฟิคสกายนานิอีกแล้วนะคะ คิดถึงทั้งคู่มากๆทุกคน แล้วก็เรื่องนี้เนี่ยเป็นพีเรียดเรื่องแรกที่พี่อ้อมอ่านของสกายนานิเลย บอกเลยว่าสนุกมากๆนะคะ คุณไรคนนี้คือเราชอบงานเขียนเขาทุกเรื่องเลยนะ แล้วก็เคยรีวิวไปแล้วด้วยนะคะ เรื่องก่อน สามารถย้อนกลับไปดูคลิปได้นะคะ ลงใน short ไว้นี่แหละทุกคน แล้วก็ครั้งนี้เป็นแนวพีเรียดนะคะ เกี่ยวข้องกับสอง character ก็คือเจ้านับ นับอนันต์นะคะ ก็คือเจ้านานีนั่นเอง คือเจ้านับเบื้องต้นนะเขาจะเป็นคนที่ชอบฝันบ่อยๆทุกคน คือฝันถึงคนในความทรงจำที่มาพร้อมกับกลิ่นจำปีอะไรอย่างเงี้ย ทุกครั้งที่เขาแบบฝันเขาจะรู้สึกว่าเขาอยากพยายามตามหาคนคนนี้นะ แต่ว่ามันก็ไม่รู้จะต้องไปตามหายังไงทุกคนคิดออกปะแล้ววันหนึ่งก็คือโลกกลมพรหมลิขิตนะคะ คือเขาเนี่ยหยุดเรียนไปวันหนึ่งแล้ววันนั้นนะอาจารย์นะดังสั่งดันสั่งจับให้ให้ทำงานคู่ ทีเนี้ยไอ้เจ้านับของเรามันเหลือเศษเนาะมันก็เลยจะต้องให้ไปคู่กับเด็กใหม่คนหนึ่งที่ค่อนข้างจะแบบเก็บตัวอะไรอย่างเงี้ยมากๆซึ่งคนนั้นนะคือ character ที่ชื่อว่าเจ้าแทนคุณ แทนคุณก็คือเจ้าสกายนะคะ ซึ่งจริงๆคือเขาเรียนมาด้วยกันอยู่แล้วแต่ว่าแทนคุณมันค่อนข้าง introvert มากๆทุกคนคือ มันไม่ได้เป็นที่รู้จักหรือเป็นที่น่าจดจำอะไรของคลาสขนาดนั้นนะคะ ซึ่งนับเองเนี่ยเขาไม่เคยรู้จักคนคนนี้มาก่อนเลยทำให้แบบงานเนี้ยมันมันค่อนข้างที่จะเครียดกับเขามากแต่เขาก็รู้สึกว่าเขาต้องผ่านไปให้ได้แหละก็พยายามที่จะติดต่อเจ้าแทนคุณไปนะคะ เพื่อที่จะทำให้งานนี้มันสำเร็จเสร็จสิ้นไปเนาะเพราะว่างานนี้มันมีกำหนดส่งงานที่ค่อนข้างเร็วนะคะ ก็คือ feel เหมือนแบบสัปดาห์หน้ามันเป็นแบบงานด่วนมากๆอะไรเงี้ยไอ้เจ้านับของเรามันก็เริ่มที่จะร้อนใจนะแต่ว่าฝั่งของแทนคุณเองอะจริงๆอะเขาพยายามที่จะตัวเองออกห่างจากนับ เพราะว่าทุกครั้งที่เขาอยู่ใกล้นับมันจะต้องเกิดเรื่องตลอดเวลาเลยคือจะทำให้นับรู้สึกว่า เขารู้สึกว่าเขาทำให้นับไม่ปลอดภัยอะอะไรประมาณอย่างนั้น มันก็ทำให้เขาเองเริ่มที่จะเหมือนแบบว่าพยายามเอาตัวเองออกห่างจากจากเจ้านับมาโดยตลอดเนาะแบบพยายามหนีการพูดคุยกับนับมาโดยตลอดเลยพอทุกครั้งมันเกิดเรื่องตลอดทุกคนแต่ว่ารอบเนี้ยมันเหมือนเป็น worst case มากๆที่หนีไม่ได้แล้วเพื่อนแทนมันก็บอกว่ามึงจะหนีนับไปได้อีกกี่มากน้อยวะสุดท้ายคือมึงก็หนีเขาไม่ได้เห็นไหมอะไรประมาณอย่างนี้นะคะก็เลยทำให้เหมือนแทนคุณอะรู้สึกว่าโอเครอบนี้แหละที่ทำอะไรไม่ได้แล้วให้นับมาอยู่ใกล้ตัวก็อาจจะปลอดภัยกว่าก็ได้อะไรประมาณอย่างนั้นนะคะก็เลยทำให้สองคนเนี้ยได้เริ่มต้นบทสนทนาการแล้วก็ได้รู้จักกันผ่านการทำงานคู่ครั้งนี้ ซึ่งบอกเลยนะคะว่าพล็อตของคุณไลท์แบบโคตรดีมากๆ คือคนอ่านอ่านไปจะรู้สึกเอะออกแน่นอนว่าสองคนนี้ต้องมีอดีตร่วมกันอะไรบางอย่าง คือแบบมันจะค่อยๆเฉลยออกมาทุกคนว่าอดีตของเขาสองคนน่ะมันคือยังไงแล้วมันเคยเกี่ยวข้องกันแบบไหนทำไมเขาสองคนถึงจะต้องมาเหมือนแบบผูกจิตกันในชาตินี้หรืออะไรประมาณอย่างนี้นะคะ ซึ่งบอกเลยว่าแบบเขาอะเคยไม่สมหวังกันมาก่อนในรักครั้งที่แล้ว เลยทำให้เหมือนแบบเจ้านับเองอะจะมีผีตนหนึ่งคอยตามรังควานเขาตลอดเวลาอะไรประมาณอย่างนั้นทุกคนก็อยากให้ทุกคนไป ร่วมอ่านกันเพราะว่า character ของเจ้าแทนคุณอะมัน peak มากก็คือเขาอะมี feel เป็นเหมือนแบบพ่อเป็นหมอธรรมทุกคนเขาเลยพอที่จะมีวิชาอยู่บ้างแล้วก็คอยที่จะปกปักรักษาไอ้เจ้านับมาโดยตลอดเลยแต่สุดท้ายคือสองคนเนี้ยมันหนีกันไม่พ้นนะคะคือแทนคุณปิดทองหลังพระมาเรื่อยๆแต่ว่าครั้งเนี้ยต้องเปิดตัวแล้วแหละเพราะว่าหนีกันไม่พ้นแล้วจริงๆนะก็อยากให้ทุกคนไปร่วมให้กำลังใจกันว่าชาตินี้เขาจะได้รักกันไหมแล้วชาติก่อนมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่นะคะ สนุกแบบมากทุกคนใครคิดถึงสกายนานิไปตามกันโดยๆเลยนะจ๊ะอยู่ในรีดอะไรค่ะ